สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดียามบ่ายที่นี่ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดของน้อยค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆไปชมสวนน้อยๆหลังบ้านคุณยายหรือคุณแม่ของน้อยเองนะคะ จ้ะตามน้อยมาเลยค่ะ คลิปนี้ มาชมกันเลยนะคะ มาตามมาเลยค่ะมามามาชมกัน สวนหลังบ้านคุณยายนะคะ จะมี มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงโชคอนันต์เด้อพี่น้องเด้อนี่ หน่วยยังบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ อยู่สวนหลังบ้านคุณยายโอ้เริ่มดกแล้วนะนี่เนี่ย ดูที่ค่ะลูกนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่มากๆข้างหลังก็จะเป็น กระถินโอ้เยอะมากๆเลย นี่ มะม่วงมะม่วงโอ้ยหน่อยสะอ่อนหน่อยสะอ่อน เดี๋ยวมือกลับหน่อยก็จะเก็บไปน้ำจ้ะไป ลองเดินก่อน ไปไปไป ต่อเลยนะคะ แดดร่ม ต้นกล้วยโอ้ย หน่อยสะอ่อนต้นกล้วยเด้ อยากเอาไปน้ำ เฮ็ดจังใดน้อนี่หน่อยอยากเก็บไปน้ำอยากเอาไปเยอรมันเด้น้อ <laughs> ต้นกล้วยก็พอมีค่ะทุกๆคน มีทุกๆคนเดี๋ยวลุยสวน วันนี้พาลุยสวนหลังบ้านเนาะ อันนี้เป็นต้นมะรุมค่ะทุกๆคน คือผักอีโฮมเนาะภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นผักอีโฮม ภาคกลางเรียกว่าผักต้นมะรุม ยอดอ่อนๆค่ะยังไม่แก่ อ่ามาด้านนี้ อันนี้ต้นอะโวคาโด เบิ่งที่หลังพี่น้อง อะโวคาโดค่ะ วันนี้พาลุยสวนเด้อเพื่อนๆลุยสวนลุยสวน ลุยสวนหลังบ้านคุณยาย อันนี้จะเป็นต้น สะเดาหวานบ่หนู นี่โอ้ อันนี้ต้นสะเดาหวานจ้า เนี่ย ลมเย็นเย็น กระถินริมรั้ว โอ้เพื่อนมี มะละกอด้วยแต่ไม่ใช่ของบ้านน้อยนะ อันนี้ต้นอะไรนะผงชูรสเนาะ อันนี้เป็นต้นผงชูรสค่ะ ต้นผงชูรส เอาไปใส่อ่ะ ใส่ต้มเป็ดต้มไก่ว่าซั่นน้องสาวว่า ต้มเป็ดต้มไก่ เอาอันนี้เป็นต้นใบยะนางบ่หนู นี่ ใบยะนางริมรั้วจ้า ยะนางโอ้ยคือ คืองามแท้ เนี่ยเพื่อนๆใบยะนางริมรั้วจ้ะ นี่ใช่หมดเลยอันนี้ก็เป็น อ่ามาทางนี้ ฝั่งนี้ บ้านคุณยายจะมีต้นมะนาวอยู่สองต้นเนี่ยค่ะพี่น้อง หน่อยอ่อนซ่อนต้นมะนาวคักๆเลยเนี่ย มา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 เนี่ยดูสิคะ ต้นนี้ใหญ่มากๆเลย อุ้ยหน่อยสะออนหน่อยสะออนเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหมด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  <laughs> หมดค่ะ นี่ต้นมะนาว ต้นมะนาว อันนี้เป็นต้นหยังก่อนหนู อ่าต้นยอ เนี่ยต้นยอ อีกต้นนึงล่ะข้างกัน อันนี้ต้นใบกระท่อม เนี่ยเพื่อนๆน้อยก็เพิ่งเคยเห็น นี่ใบกระท่อมนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะไป มาฝั่งนี้บ้าง เพื่อนๆคะอันนี้เป็นตะกะเป็นต้นข่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยว ใกล้ๆวันกลับเดี๋ยวน้อยจะพาเพื่อนๆมาขุดนะคะทุกๆคนมีสองที่เดี๋ยวนี้ที่หนึ่ง ต้นกล้วย หลัง เราก็มีอันนี้ที่เก็บข้าวนะคะ ผ่านมาทางนี้จะเป็น ดอกรวยไม่เลิกแต่ว่าเขาบานตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวดอกบานไม่ เดี๋ยวดอกรวยไม่เลิกเดี๋ยวน้อยจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเด้อ อันนี้จะเป็น มะเขือ มะเขือเปราะ เออมะเขือเปราะนี่มีอยู่ลูก ลูกเล็กแต่มีอยู่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีแต่ดอกเพื่อนๆจ๋า เนี่ยนี่ต้นหนึ่งนะ โอเค ไปต่อค่ะไปต่อไปต่อ มาทางนี้ อันนี้จะเป็น แต่ก่อนนี่น้องเขาจะเลี้ยงกบค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ดูแลคุณยายอย่างเดียวนะคะ ข้างบนก็จะเป็นต้นมะพร้าว โน่น สูงมากเลย ต้นมะพร้าว ไม้มงคลก็มีนะคะ อืม ไม้มงคลก็มี นี่น้อยถูกใจมากเลยเนี่ย อันนี้จะเป็น ต้นมะกรูดค่ะทุกๆคน ต้นมะกรูดนะคะ มีลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ ต้นมะกรูดค่ะเนี่ย มีลูกแล้ว เดี๋ยว น้อยจะมาทำ พาเพื่อนๆมาเก็บอีกครั้งนะคะเพื่อนๆเก็บใบมะกรูด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บอีกครั้งก่อนกลับ นะคะ ไม้มงคลดอกไม้สวยๆน้องสาวก็จะชอบค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็น ดอกอัญชันดูสิคะ เนี่ยดอกอัญชัน น้องสาวเขาก็จะเก็บไว้ให้น้อยตากแห้งไว้นะคะ เนี่ย สดๆก็มี ดอกไม้สะระแหน่ อันนี้ต้นหยังก็หนู เออ อันนี้จะเป็นมะนาวโหนะคะมะนาวโห อืม เปรี้ยวจี๊ดเลยล่ะ นี่อีกที่หนึ่งนะคะ จ้าเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ข่าเหมือนกันนะคะ ข่าเหมือนกัน
ต้นดอกขจร
อืมเนี่ย นะคะเพื่อนๆโอเค หลังจากนั้นสุดท้ายก็จะเป็น ต้นมะขามหวานหรืออ่อน หวานหรือเปรี้ยว สุดท้ายจะเป็นต้นมะขามหวานนะคะ เนี่ย ตอนนี้ ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะทุกๆคนดูนะคะ โอเคค่ะ ไปไปต่อ อันนี้ก็จะ เป็นสวนหลังบ้านสวนเล็กๆของคุณยายแม่นะคะ นี่ค่ะนี่คือบ้านคุณแม่ น้องสาวดูแลค่ะทุกๆคน นายขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะบ๊ายบาย